สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตามเดินมานี่แล้วนะคะ จากคลิปที่เราไป Donki Donki ทองหล่อกันนะคะ อันนั้นไปญี่ปุ่นใช่ไหม คลิปนี้เราจะไปเกาหลีกันบ้าง ก็คือเดี๋ยวเราจะไป korea town นะคะ
ว้าว
เพราะว่าอยากทานเนื้อย่าง
เรียกร้อง request มา
อาหารเกาหลี
ใช่
อาหารเกาหลีนะครับ
จ้า
ใช่ วันนี้นะคะเราก็เลยจะไป korea town กันนะคะ คือเคยเคยไปแล้วเคยเห็นว่าเขาก็จะมีเหมือน mart ที่นั่นอะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆ ไม่ได้ใหญ่มาก ที่มีพวกอาหารแช่แข็ง แบบพวกเนื้อสัตว์แช่แข็งจากเกาหลีมา พวกซัมกัปซอนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเหมือนของเกาหลีเลย
เขาเรียกว่าวัตถุดิบทำอาหารแล้วกันเนาะ
อืม
อืม
ใช่
จากเกาหลีนะครับ
ใช่ก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อของที่นั่นกันนะคะไหนๆก็เข้ามาในเมืองแล้ว
อืม
ก็ตอนนี้นะคะเรามาถึง korea town กันแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนกัน
Let's go. เดี๋ยวเราจะไปร้านฮันปองกันนะคะวันนี้ ถือตะกร้าช้อปปิ้งก่อน
นี่ไง
อืม นี้
อันนี้ดีไหมอ่ะ
ได้
อันนี้ละกัน
อืม
อันนี้จะเป็นเนื้อสามชั้น
หมูปะ
นี่เนื้อ
เนื้อเลยใช่ไหม
ใช่ เป็นเหมือนเบคอนเนื้อ เอาไปอันหนึ่ง
อ่าโอเค
อันนี้หนึ่งโล
อ๋อเอาไป
หนึ่งโล
สไลด์แล้ว
อันหนึ่งไหม
ได้จ้ะ
โอเค อันนี้เป็นสันคอ
อันนี้อันเท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้จะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
สามร้อยยี่สิบ
โอเค
ค่ะ
อันนี้คอหมู
อันนี้ คอหมู
สไลด์แล้วเหมือนกัน
เอาสันคอเดี๋ยวอ๋อ เอาไหน
อันนี้จะแพงกว่า
อันนี้นะ อันนี้อร่อยกว่า
อันนี้ดีกว่า
อันนี้จะมีแต่เนื้อ
อันนี้ก็คือถ้าสมมติกินไม่หมดเราก็แช่ไว้ได้ใช่ไหมคะแทรกมันนิดหน่อยแต่ว่าน่าจะนิ่ม
แช่ได้
อืม
อันนี้เอาไปกี่อันอะ
หนึ่งอันค่ะ
อันนี้หนึ่งอัน แล้วก็เป็นเนื้ออันหนึ่ง อันนี้เนื้อใช่ไหมคะ อันขวาสุด
ใช่อันนี้เนื้อ
เป็นเนื้อหนึ่งแล้วก็อันนี้หนึ่งหรืออันนี้อีกอันหนึ่งไหม
เอาไปสักหนึ่ง
แป๊บหนึ่งนะ
โอเค
อันนี้ติดหนังนะ
อ๋อ นี่ติดหนังเหรอคะ
อ๋อ
เอาไม่ติดหนังไม่ติดหนัง
เอานิดนิดหน่อยหน่อยๆค่ะ โอเคค่ะ โอเค
ติดหนังมันเหนียวปะครับ
มันก็จะเหมือนหนังหมูปกติใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้ติดหนังไหมคะ
ไม่มีไม่มี
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ ราคาคือตามนี้เลยใช่ไหมคะโอเค
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ อ่า
ไหนดีอะที่เป็น
อุ้ยอันนี้คือโอเด้งโอหมุกปะ สนใจปะ
นี่
สนใจอ่ะ
เล่มนี้เหรอ
อันนี้ไว้กินกับปิ้งย่าง
ก็คือสีสีเขียว
สีเขียว
อันเล็กแล้วกันไม่เยอะมาก
ใช่
เอานี้ไปนะ
นี่เล็กหรอ
ใช่เล็กแล้ว
อันนี้พวกไชเท้าดองเอาปะ มีใครกินปะ
ขอดูกันนะคะ ไชเท้าดองเหรอโอ้เยอะจังเลย
สาหร่ายนะคะ เจ๊ปามจะบอกว่า
อืม
ข้าวเกาหลีแบบเนี้ยอร่อยมาก
หรอมันคืออะไรอ่ะ
คือที่เกาหลีอะค่ะ คนไทยที่เวลาไปเที่ยวเกาหลีอะชอบซื้อข้าวเกาหลีแบบเนี้ยมากินกลับมากินที่ไทยแบบมันจะคล้ายๆข้าวเวฟอะ
หรอ
ก็คือเอาไปเวฟ
ลองไปอันหนึงไหมล่ะอ่ะลองไปอัน
อ่ะลองไปอันอุ้ยเก้าสิบห้าบาทเลยอะ
อ่ะลองไปอันหนึง
โอเค อันนั้นคืออะไรเอ่ย
สาหร่ายกินกับข้าว
โอ้ยหนูขอน้ำมันงาหน่อยน้ำมันงา พี่คะอันไหนคือน้ำมันงาคะ
พี่คะ
อันนี้อันนี้ก็น้ำมันงา อ๋อโอเคอันนี้มันเผ็ดไหมคะ อ๋อโอเคเอาอันนี้อันหนึ่งน้ำมันงา โอเค
ครบไหม
ไป เอารามยอนไหม วิปอนตอนนั้นที่เราเคยบอกได้ปะอันเนี้ย คืออร่อยมากกี่บาทอะห้าสิบห้าบาท
ปอนบอกว่าปอนจะซื้อ เหมาไปให้หมด
อย่างละหนึ่งเหรอ for content หนึ่งเหรอ เอาปะ for content เจ๊ป้ามีคนจะเหมาอย่างละหนึ่ง
สองพันเจ็ดร้อยสามสิบห้าค่ะสองพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า
ก็นี่นะคะเราโดนกันไป สองพันเจ็ดร้อย บาท
ตาลบอกว่าข้าวนี้อร่อยมาก
ว่า คือเคยเห็น
เลยซื้อมากิน
เห็นที่เกาหลีอ่ะแบบคนไทยไปเที่ยวเกาหลีเขาจะซื้อพวกนี้แพ็คกลับมาเขารีวิวกันว่ากลับมาเวฟกินที่บ้านอร่อยกว่าแบบทั่วๆไปของเรา
โอเค
ไปเดี๋ยวเราไปดูที่บ้านดีกว่าว่าสรุปแล้วเราได้อะไรบ้าง
บ๊ายบาย
<laughs> ทำไมมีสองกล้อง นี่นะคะ ก็เป็นของที่เราซื้อมานะคะ อันนี้นะคะสันคอหมูสามร้อยแปดสิบบาทเอาสามร้อยยี่สิบบาทอันนี้ร้อยหกสิบบาท
ใช่ร้อยหก
แต่ว่า
คือกินได้เยอะมากเลยนะ
เจ้าของร้านคิดเงินให้เราผิดนะคะ เขาคิดอันเนี้ยมาสามอันแต่เราซื้อมาสองอัน
ใช่อันนี้ค่ะนี่เรียบร้อยแล้ว
ลงเลยไหม
ลงเลยล่ะ
จ้าแล้วก็
จะได้ทำให้ป้า
ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ
ซัมจังมันจะเอาไว้กินกับเป็นแบบจิ้มคล้ายๆเต้าเจี้ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจอะแต่เอาไว้กินกับพวกหมูย่างอะไร
อืม อืมที่ขาดไม่ได้คือเครื่องเคียง
กิมจินะคะแล้วก็ที่ตาเคยไปกินที่เกาหลีอะเขากินน้ำมันงากับเกลือทุกคน อันนี้คือเราผสมมาแล้วนะคะ
โอ้นี่ดู
ผักครับใหญ่มาก
มี option ไหม
มีกระหล่ำเอ๊ะ
กะหล่ำ
แล้วอันนี้อะไรนะคะ ผักกาดหอม
ใช่
ซึ่งตาไม่กินผักใช่
โอเค ค่อยๆหนึ่งสองค่อยๆกิน
อืม
ตันจะกินแบบที่ตันเคยกินนะคะก็คือกินกับน้ำมันงาแล้วก็เกลือ
อืม อร่อย
จะตักให้
เหมือนเดิม
เนื้อนะคะ เนื้อ โอ้ my god
พลิกเลยพลิกเลย
เฮ้ยมันมันยุบมันยุบ
ว้าว โอ้ my god ขอเข้าปากเลยได้ไหม ไม่รู้นะ บางคนอาจจะไม่ชอบกินน้ำมันงาแต่บางคนชอบกินน้ำมันงา แล้วน้ำมันงาแต่ละประเทศอ่ะก็ต่างกัน
ร้อนนะ ยังหยดติ่ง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 อะ
ร้อนนะนะขอปัดก่อนอุ๊ยอยากให้ทุกคนเห็นหลังกล้องนะ
จริงๆจริง
เป็นยังไง
แค่ปอน
กลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวให้หมูให้ผัก
ร้องไห้เลยเหรอ ร้องถึงกับร้องไห้เลยนะครับ
แม่
อืม แสดงว่าอร่อยจริง
ตากล้องอ่ะหิวและบอกเลย
มันกำลังจะเป็น
อ่ะ
นี่นี่เพราะว่าถ้าถ้าปอนกินอ่ะเพราะว่าเพราะว่าต้องกินอย่างนี้
เงียบเดีย
นี่ถ้าเป็นปอนนะปอนว่าปอนจะจิ้ม
เอาฟังแม่ไม่เห็น
โคชูจังนิดหน่อย
ไม่ใช่โฮจัง มันคือซัมจัง
อ๋อซัมจังมาจิ้มซัมจังนิดหน่อยนะครับ คลิปคลิปใช่ไหม แล้วก็เอาสาหร่าย หนึ่งอัน มาโปะไว้
เออลืมกินสาหร่ายอ่ะ
พอโปะปุ๊บปอนก็จะทำอย่างนี้ อร่อยมาก
ปอลองชิมน้ำจิ้มอันนั้นสิ
อืม
อร่อยเหรอมันละลายวะ
อืม
โมโม่พักไปก่อนได้เลย เดี๋ยวตันจะกินแบบงับเข้าไปนะ
โอ้ยแบบเกาหลีเหรอ
แต่ถ้าอยากย่างเองก็มาลองย่างได้นะ
อืม อันนี้หมูใช่ไหมคะ อ่ะ มื้อนี้เราใช้งบประมาณไปเท่าไหร่คะคุณตาล
สองพันประมาณสองพันบาท
เดี๋ยวสองพันบาทนี่รวมอะไรบ้าง
Okay.
สองพันบาทก็คือมีหมู หมูสันคอหนึ่งกิโล
ใช่
หมูสามชั้น มันเป็นสองแพ็คอะอืม แล้วก็เบคอนเนื้ออีกหนึ่งแพ็คนะคะ
อ่าฮะ ค่ะ
แล้วก็มันก็จะมีพวกเครื่องเคียงต่างๆ พวกน้ำมันงา พวกซัมจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สาหร่าย ก็คือรวมๆแล้วประมาณนี้
ซื้อสองพันเนี่ยคือครบทุกอย่างแม้ว่าจะเป็นสาหร่าย
อ๋อ
เป็นซอส เป็นเครื่องเคียงเป็นอะไรอย่างเงี้
คือ
ใช่
สองพันนี่คือทุกอย่าง
ยคือ
แต่ว่าถ้าคนทุกคนดูในตั้งแต่ต้นคลิปอะมันจะมีพวกแบบบะหมี่รามยอนด้วยอันนั้นอะไม่เกี่ยวนะ
ใช่
อันนั้นก็คือแยกกันไป
อืม
แต่ถ้าเป็นค่ามื้อนี้ก็อยู่ที่ประมาณ
แต่ ใช่ค่ะ
สองพัน บาทนะคะ
เรากินได้กี่คนละสองพันอ่ะอ่าต้องบอกอย่างนี้ก่อน
โหยเจ็ดแปดคนถึงสิบคนเลยนะคะ ก็อยู่ที่ว่ากินกินจุแค่ไหน
ใครหิวก็ส่งให้เพื่อนดู
อ่ะ
จะได้ทำด้วยกันที่บ้าน
ใช่
ใช่ คือครบอ้าว
ก็เดี๋ยวเราลากันไปก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์
อ่ะ โอเค
กดแชร์ กดติดตามให้ช่องขิงดีมีประโยชน์ แล้วก็รายการก็เค้าหิวด้วยนะ เดี๋ยว อี พี หน้าเป็นไรไปเจอกัน บ๊ายบาย
โอเคค่ะ บ๊ายบาย ไปกัน บ๊ายบาย